วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปูเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณณะระโสยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มะณิโชติระโสยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวแห่งความยินดี
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
ความจัญไรทั้งปวงจงละไป สัพพะโรโควินัสสะตุ โรคทั้งปวงเหล่านั้นจงหาย มาเต ภะวัตวันตะราโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโก ภะวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง ธรรมสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
อัคคะโตเว ปะสันนานัง อัคคังธัมมังวิชานะตัง
เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ
เลื่อมใสด้วยความเป็นของเลิศ
อัคเคพุทเทปะสันนานัง เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ทักขิเณยเยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิเณย
ยะบุคคลอันเยี่ยมยอด
อัคเคธัมเมปะสันนานัง เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ
วิราโคปสเมสุเข ซึ่งเป็นธรรมปราศจากราคะและสงบระงับเป็นสุข อัคเคสังเฆปสันนานัง เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ปุญญเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอด อัคคัสมิงทานังทัตตัง ถวายทานในทานผู้เลิศนั้น อัคคังปุญญังปวัฑฒติ บุญที่เลิศก็ย่อมเจริญ อาคังอายุจะวันโนจา อายุวันนาที่เลิศยาโสทิติสุขังพรัง และยศเกียรติคุณสุขาภราที่เลิศย่อมเจริญ อาคาสาธาตาเมธาวีอาคาธรรมสมาหิโต ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศแล้ว ให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศ เทวภูโตมนุโสวา จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ตาม อาคาปโตปโมทติติยอมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ ดังนี้แหละก็เรททันติสปัญญาวทัญโยวิตมัชรา
ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่กาเลนะทินนังอริเยสุอุชุพุเตสุตาทิสุ ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงที่วิปัสสนมนาตัสสวิปุลาโหติทักขินา เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักขิณาทานย่อมมีผลอันไพบูลย์เยตถานุโมทันติวิยาวัจจังกโรติวาชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนาเพื่อช่วยกระทำการขวนขวายในทานนั้นนาเตนะทักขิณาโอนาทักขิณาทานนั้นมิได้พร้อมไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลยเตปิปุญญาสปะกิโน ชนทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนั้นด้วยตาสมาทเตอปริวานะจิตโตยถาทินังมหาพลังเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทานให้ในที่ใดมีผลมากควรให้ในที่นั้น
บุญญาณิปรโล
กัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในการข้างหน้าได้ฉะนี้แล
ภาวะตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพ สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
ยาถาปัจจยังปาวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง
สิ่งเหล่านี้เป็นสาวะตานุชาเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดยะทิทังปิณฑปาโตตานุตาปุญจโกจาบุคโล สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาตและบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้นธาตุมัตตโกเป็นสาวะตานุชานิสัตโตมิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิชีโวมิได้เป็นชีวะเป็นบุรุษบุคคลสุญโยว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพโพปนยังปิณฑปาโตอิคุชโย ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังคุติกายังปัตตวาท่านมาอยู่เข้ากับกายน่าอยู่เป็นนิจแล้วอาติยาจิโกชโยจยาติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ตานิรันตุติให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิทิทังปฏิทังตุมหังขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิสันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ ยันโทปนะระโสยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติระโสยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวความยินดี
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
ความจับใจทั้งปวงจงละไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของนั้นจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประ คืออายุวรรณะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
อาคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตัง
เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ
เลื่อมใสด้วยความเป็นของเลิศ
อาเคพุทเทปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศทักขิเนยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิ
นายาบุคคลอันเยี่ยมยอด อา
เคธัมเมปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ
วิราโคปัสเมสุเข ซึ่งเป็นธรรมปราศจากราคะและสงบระงับเป็นสุข อาเคสังเกปัสนานังเลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศปุญญาเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอด อาคาสมิงทานังทัตตังถวายทานในท่านผู้เลิศนั้นอาคังปุญญังภวัฏติ บุญที่เลิศก็ย่อมเจริญอาคังอายุจวันโนจาอายุวันนาที่เลิศยาโสกิติสุขังพรังและยศเกียรติคุณสุขาภราที่เลิศย่อมเจริญอาคาสาธาตาเมธาวีอาคาธรรมสมาหิโต ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศแล้วให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศเทวภูโตมนุโสวา จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ตามอาคาปโตปโมทติติยอมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ดังนี้แหละก็เรททันติสปัญญาวทัญโยวิตมัชรา
ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่กาเลนะกินนังอริเยสุอุชุพุเตสุตานิสุ ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ วิปัสสนมนาตัสสวิปุลาโหติทักขินา เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักขิณาทานย่อมมีผลอันไพบูลย์เยตถานุโมทันติวยาวัจจังกโรติวาชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนาเพื่อช่วยกระทำการขวนขวายในทานนั้นนาเตนะทักขิณาโอนาทักขิณาทานนั้นมิได้พร้อมไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลยเตปิปุญญาสัพพกิโน ชนทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย ตัสมา ทะเท อปริวาหจิตโต ยถาทินนังมหาพลัง เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ให้ในที่ใดมีผลมาก ควรให้ในที่นั้น
Puññāni
Paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลาย ในกาลข้างหน้าได้ฉะนี้แล
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā. ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ.
สิ่งเหล่านี้เป็นสภาวะตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิตย์ Yadidaṃ piṇḍapāto taduttabhuñjako ca puggalo. สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาต และบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น Dhātumattako เป็นสัพพะธาตุตามธรรมชาติ Nissatto มิได้เป็นสัตวาอันยั่งยืน Nijjīvo มิได้เป็นชีวาอันเป็นบุรุษบุคคล Suñño ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo. ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม Imaṃ pūtikāyaṃ patvā ครั้นมาอยู่เข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว Ativiya jigucchanīyo jāyati. ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน
Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ.
ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ ขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว Khippameva samijjhatu จงสำเร็จโดยฉับพลัน Sabbe pūrentu saṅkappā ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโท ปัณณะระโส ยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มะณิ โชติระโส ยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวแห่งความยินดี
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
ความจัญไรทั้งปวงจงละไป สัพพะโรโค วินัสสะตุ โรคทั้งปวงเหล่านั้นจงหาย มา เต ภะวัตวันตะราโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขี ทีฆายุโก ภะวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน